นะทำสักคนละ300ก็ได้นะวันไหนก็ได้นะ เดี๋ยวไปทำบุญนะ เดี๋ยวให้แม่ไปทำให้แม่ไปทำนะอุทิศเจ้ากรรมไป ใส่ตู้ชำระหนี้สงฆ์ไป
แล้วก็ปวดตั้งแต่ขาชามาถึง นั่นนะ ชาไปที่หนูแปะกับเยอะไว้อะปลายเท้าชามาก
อ้าวลองเดินดู เดินดูพี่ลองเดินดู
ได้พ่อจับ
นี่ เดินเองเลยไม่ต้องจับหรอก เออ
ได้ไหม
ดีแล้วนี่
ฮะ
ทีละก้าว
ขาหลังก้าวไม่ได้
เนี่ยตรงเนี้ย
อ้าว
ตึง
ต่อนะต่อนะ อ้าวเดินไปไหม
ไม่ได้
เอา ค่อยๆเดินเอาไม่เป็นไร ช่วยๆจับก็ได้เอา จับ
เดินไม่ได้เข่าหมดแรงเขา
เออเอานั่ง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  นั่งโต๊ะก่อนเออ นั่งโต๊ะอันนี้ไม้เท้าหลวงพ่อเดิม จี้แล้วจี้ท้องแล้วเสกทั้งตัวเลย จี้ตรงท้องนะ หลังมันเคลื่อน เสกไปที่หลังแล้วเสกทั้งตัวนี่แหละ เอามา
เอาแม่ออก
ดีดีดี แมทออกเอา เอากระโถนเลยกระโถน กระโถนอ่ะแม่จับเลย ลองลองลองเลย เนี่ยผีไตโหงกับพญานาคนะเนี่ยอยู่ข้างใน เนี่ยไม้เท้าหลวงพ่อเดิมเหมือนกับเสกเหมือนไฟมาลายกันน่ะ ล้างเข้าไปแล้ว เอาเกลี้ยงแล้ว ออกไปหมดแล้ว เดินดู ปล่อยมือออกเลย เห็นไหม
ไม่มีอ้วก
จะได้รู้ไง
ไม่ใช่เรื่องอันนี้ปกติเดินไม่ได้เลย
คืออย่างนี้ที่เดินไม่ได้เนี่ยเพราะว่าผีไตโหงกับพญานาคเขาสิงอยู่
คือเดินไม่ได้เลย
เมื่อกี้
ไม่แม่เดินไม่ได้เลย
เดินได้เลยนะคะ
ใช่เขาเดินไม่ได้เลยอยู่บ้านก็นอนเดินแบบไม่ได้เลย
นอนอยู่บนเตียงกับพื้นเลยครับอาจารย์
จริง
หลังมา
นอนไม่เดินอย่างนี้นะ
ใช่นอนเดินไม่ได้เลยอ่ะ
ทีนี้เราจะได้รู้ไงว่า
แม่เดินไม่ได้อยู่บ้านก็เดินไม่ได้ต้องประคองต้องหาใช่
อ้าวเดินไปเดินไป เอารวยรวยเยอะๆเยอะๆ
เก่งมากเก่งมากกลับไปเตะบอลเลย